นะคะอุ้ยเพิ่งนึกได้นะคะ จะยำหน่อส้มนะคะ นึกได้ว่าซื้อเห็ดเผาะมาไว้นะคะ โอ้ยวิ่งไปล้างเอามาล้างนะนะคะ จะมาใส่ยำหน่อส้มนะคะ หน่อไม้ส้มนะลูกซื้อไว้ที่บ้านสวนนะจ๊ะแต่ว่าโอ้ซื้อมาหลายวันนะคะ ไม่ได้ทำกินคุณแม่ก็เลยเอามานะคะนี่คั่วไปแล้วเติมพริกใส่กะปิเอ้ยใส่ปลาร้าเพิ่มนะกำลังคั่วสีสันยังไม่น่ากินนะกำลังจะเอาเห็ดนึกใจได้ว่าเรามีเห็ดเผาะนะคะ วิ่งลงไปเอานะคะ FC นะคะซื้อเห็ดเผาะที่เขามาหามาขายให้เมื่อวานนะคะ ไปเดินเที่ยวดอยดีก้าเนาะไปหาเห็ดหรือเปล่า ร้อนหรือเปล่าเป็นลมไหม <laughs> นะคะ แต่มันเท่านะมันดับแล้วนะนะคะคั่วต่อคั่วต่อนะคะ คั่วต่อคั่วหน่อส้มเนาะ <laughs> เดี๋ยวใส่น้ำหน่อยเนาะเวียเห็ดรู้สึกเนาะค่ะ <laughs> มันดำนะคะ FC นะ เป็นเป็นเห็ดบ้านๆบ้านเรานะอร่อยนะคะ แต่มันดำนะคะ FC จ๋านะคะใส่ไปนะคะ เห็ดนะคะ เห็ดเผาะนะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ FC จ๋านะคะเราคั่วต่อคั่วต่อนะคั่วหน่อไม้ดองนะคะเนาะ เห็ดนะคะ อืม ใส่พริกใส่อะไรเพิ่มเข้าไปอีกน่าจะเผ็ดอยู่ ลืมนึกนะคะลืมคิดว่ามีเห็ดนะคะ ก็เลยเอานะคะมาคั่วใส่หน่อส้มเนาะ ดูท่าจะลำอยู่จ้านะคะคั่วแล้วนะคะอุ้ยอันนี้อยู่นะคะเนาะ แข่งกับเสียงเพลงข้างล่างนะคะได้ยินหรือเปล่านะคะคุยให้ดังกบเสียงเพลงนะ นี่นะคะ จะออกดำๆเพราะว่าเห็ดมันดำแล้วนะคะเห็ดมันแก่นะเห็ดเพาะมันแก่นะคะซื้อร้อยอยู่เยอะอยู่นะ นะคะเราไปหามันถ้าจะยากอยู่นะมันมันแห้งแล้วแต่มันอร่อยนะ มันเป็นเห็ดบ้านๆนะคะ นะคะอันนี้มันแก่ดำๆนะคะดักแล้วเสียงเพลงดักแล้วนะคะ นี่นะคะ คั่วเห็ดนะคะหน่อไม้ดองลูกซื้อมาจากตลาดมั้งนะคะ เห็นอยู่ในหันตู้หลายวันนะคะเนาะ นี่นะคะ FC จ๋า เดือดแล้วเดือดแล้วโอ้โหเดือดจ้ะเพิ่งนึกได้ว่าเราซื้อเห็ดเผาะไว้นะคะ ว่าจะเอามาแกงให้ลูกแต่มันแก่มากเลย มันดำเลยนะ นะคะวันนั้นได้ยินลูกชายบอกว่าบ้านแม่ยายก็มีแต่ว่าดำนี่มันแก่นะคะเติมน้ำเข้าไปนะคะเผ็ดอยู่เค็มด้วย <laughs> ใส่น้ำปลาร้านะคะเค็มนะคะ ใส่น้ำพริกใหม่คั่วใหม่อีกนะคะ เพราะว่าชอบกินเผ็ดนะคะ กินเค็มกินเผ็ดเคี่ยงเคี่ยงเข้มข้นอย่างนี้ค่ะ แต่ไม่คิดนะว่าจะมีเห็ดเพาะลืมนะคะ พยายามใส่หน่อไม้ส้มมันออกจะดำนะเพราะเห็ดมันแก่นะ เห็ดมันเห็ดมันอายุเยอะ <laughs> มันออกนานนะคะเนาะ ก็ถ้าหน้ามันออกมันก็จะออกเนาะแต่คนไม่รู้ไม่ได้ไปดูนะคะ สั่งเขาแล้วว่าถ้าได้มามาขายให้อีกเด้ออีนะคะ นี่นะ อร่อยไหมลองชิมดูหน่อยกัน อืมกับสตอกับยอดกระถินเนาะ นะคะ ผัดยอดกฐินนี่ค่ะ นี่นะคะ FC จ้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเป็นให้กำลังใจทุกช่องเลยนะคะก็ทำหลายช่องอยู่นะคะนอกแต่ไม่รู้ว่ามีบางอันเนาะไม่รู้ว่าเวลาเปิดสร้างรายได้จะติดขัดอะไรหรือเปล่านะคะ ก็ทำไปให้สนุกได้คุยกับเพื่อนกับนี่นะ อ่า นี่นะคะ FC จ๋านะคะนำดอกไม้ดองนะคะที่มันดำๆนี่มันดำเห็ดนะคะ เห็ดเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดมันแก่แล้วนะคะเนาะ อืม เห็ดแก่เลยค่ะ เห็ดแก่ก็เหมือนคนแก่ใช่ไหม ต้องยอมรับว่าแก่นะคะไม่ยอมรับไม่ได้นะคะเพราะร่างกายมันไม่ให้แล้วนะคะ นี่นะคะ FC จ๋านะคะ เดี๋ยวเรามากินด้วยกันเด้อถ้าเสร็จเดี๋ยวแกงอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราได้ไปดูหลายที่นะเนาะเรามี YouTube เราก็ได้เห็นเพื่อนเห็นอะไรได้คุยกันนะคะได้ไปถึงต่างประเทศนู่นนะคะ ได้ไปทุกบ้านทุกบ้านนะคะน้อง FC จ๋านะคะอันนี้กระทะพันปีนะคะ มันหนานะถ้ามันไม่หนาคงจะอัน อันนี้ไปแล้วเพราะว่าไหม้บ่อยนะคะบางทีต้มข้าวต้มอะไรทำอะไรแล้วแต่แล้วเราไปนั่งทำ YouTube เราไปตามช่องช่องนี้เราก็จะลืมนะ ก็จะไหม้ทุกครั้งนะคะ ให้น้ำแห้งอีกหน่อยเนาะ กลัวเห็ดไม่สุกนะจ๊ะ เพิ่มน้ำเข้าไปนะคะ เป็นหน่อไม้ดองนะเริ่มดำแล้วเริ่มจะไม่เห็นแล้วเพราะว่าเห็ดดำนะ เห็ดมีอายุนะคะ นะคะเราคั่วคั่วคั่วนะคะเห็ดมีอายุวันนั้นคนก็มีอายุนะคะจะหกเต็มเต็มแล้วนะคะเนาะ ลูกชายหรือเปล่ารถไถนะคะรถลูกชายกำลังนั่งนะแวะเข้าบ้านนี้นะคะรถไถมาเยอะอยู่ อ๋อรู้ละรู้ละค่ะ นี่นะคะเห็ดเห็ดนะคะอ้าวน้ำมันน้ำมันตก เดี๋ยวรออันให้อันเห็ดสุกก่อนนะคะ FC จ้า เดี๋ยวเรามากินด้วยกันเนาะ นะคะ คั่วหน่อส้มหน่อไม้ดองเนาะค่ะใส่เห็ดเพาะ เดี๋ยวก็จะไปหาหน่อไม้ต้มอยู่นะคะต้องเฝ้านะคะที่บ้านสวนมีอยู่นะเมื่อวานกินไปหางหนึ่งหวานนะต้มวันนั้นนะคะ นี่นะคะ FC จ้านะ เห็ดสุกหรือยัง เห็ดมีอายุนะคะ เห็ดมีอายุ นี่นะคะ สุกแล้วมั้งเนาะเห็ดนะคะ โอ้เห็ดไม่สุกนะ เห็ดมีอายุก็เลยดำดำนะคะ เห็ดเผาะนะคะเห็ดถอบนะคะมีอายุ มาลุ้นกันสุกตอนไหนนะคะคั่วอีกหน่อยเนาะ อีกหน่อยอีกหน่อยนะคะ ตัวเห็ดไม่สุกก็ไม่เอานะคะยังไม่ได้ชิมนะคะให้เห็ดสุกก่อนนะ คั่วตัวคั่วต่ออีกหน่อย คั่วนอ ไม่ใช่คั่วต่อนะคะคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจขอฝากกำลังใจให้กับช่องนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคน FC ที่น่ารักใครมาคอมเมนต์ใต้คลิปแอดก็จะกลับไปนะคะทุกวันนะคะขอบคุณค่ะ